สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อศิริธรสุภโอภาสนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าได้มีโอกาสมาพูดถึง ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองก่อนที่มาเชื่อพระเจ้านะคะ เมื่อก่อนนี้ตัวของข้าพเจ้าเองตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็เป็นเด็กที่เกเรมาก ไม่ได้เป็นเด็กที่ เชื่อฟังพ่อแม่ ก็เติบโตมากับครอบครัวที่ ไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ พ่อแม่ก็จะแยกกัน และอยู่ในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ข้าพเจ้าเข้าออกจาก สถานสงเคราะห์ แล้วก็ในห้องขังตั้งแต่อายุ สิบห้า นะคะ ในวัยนั้นข้าพเจ้าเรียนไม่จบมสาม นะคะ ก็ได้ออกมาเกเรอยู่ข้างนอก แล้วก็ใช้ชีวิตกับความเป็นตัวของตัวเองในสังคมเพื่อนในกลุ่มยาเสพติดนะคะ ตลอดได้เข้าเข้าออกออกในสถานพินิจ แล้วก็ห้องขังเกินสิบครั้งก็ว่าได้นะคะ ในช่วงวัยรุ่นนั้น จนมาถึงวัยหนึ่งประมาณอายุ สิบแปด ข้าพเจ้าก็ได้ถูก จับ อีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบนี้ข้าพเจ้าถูกเข้าไปอยู่ใน เรือนจำผู้ใหญ่นะคะ ตอนนั้นอายุ สิบแปด ข้าพเจ้าก็ถูกตัดสินมาหนึ่งปี ในช่วงเวลานั้นก็ได้เข้าไปใช้ชีวิตในนั้นนะคะ ก็ ก็มีอะไรหลายอย่างก็ทำให้ให้เกิดคิดขึ้นมาได้ว่า เอ่อ ออกไปจะไม่ทำอีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ในช่วงเวลาปีหนึ่งที่อยู่ในวัย สิบแปด นั้นอยู่ในคุกผู้ใหญ่นั้น ก็คิดต่างๆนานานะคะ แต่วันหนึ่งพอครบพ้นโทษออกมา ข้าพเจ้าก็กลับมาทำอีกนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า มันมีชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอนตลอดนะคะ พอหลังจากพ้นโทษออกมาในช่วงวัยนั้นเนี่ย ก็กลับออกมามีชีวิตแบบเดิมๆนะคะ แล้วก็หนักขึ้นกว่าเดิม คือไม่ใช่เสพอย่างเดียวก็เริ่มขายยาด้วย ออกมาก็ไม่พ้นปีนะคะ ข้าพเจ้าก็เสพแล้วก็ขายยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดนจับเข้าไปประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะคะ วัยนั้นก็ รอบนั้นก็คือขายยาเยอะมาก แล้วก็โดนจับในคดีจำหน่ายและจำหน่ายนะคะ ตอนปีนั้นที่เข้าไป ข้าพเจ้าโดนตัดสินโทษมา สิบ ปี นะคะ ในช่วงวันนั้น สิบ ปี สิบ ปีที่ข้าพเจ้าเดินขึ้นศาลแล้วถูกตัดสินก็รู้สึกท้อมากนะ รู้สึกหดหู่มาก แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าในช่วงนั้นก็ ศาลก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เพราะว่าเรายังเป็นเยาวชนอยู่เนาะ อายุยังไม่ถึงนะคะ เขาก็บอกลดโทษให้กึ่งหนึ่ง แล้วก็อย่างที่สองก็ลดให้อีกจาก สิบ ปีเหลือ เจ็ด ปีหกนะคะ เหลือ เจ็ด ปีหก แล้วก็ลดให้อีกโทษหนึ่งก็คือยอมรับสารภาพนะคะ สรุปแล้วล้วนๆก็เหลือ ห้า ปีถ้วนนะคะ ก้าวเข้าสู่เรือนจำ ผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ข้าพเจ้าก็โดนหนักมาก เพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่เข็ดหลาบนะคะ ก็โดนทำโทษเยอะมาก คานจาก ตอนนั้นเข้าที่นั่นคือหญิงทนนะคะ ข้าพเจ้าก็คานจากหน้าประตูจนถึงสุดกำแพงด้านในเป็นประมาณ ยี่สิบ รอบ นะคะใช้เวลาแบบหลายชั่วโมงมากที่ข้าพเจ้าเดินคานเข้าคานออกคานเข้าคานออกจนเข่า ถลอกเป็นรอยไปหมดเลยนะแต่ก็ยังมีความรู้สึก กลัวรู้สึกวังเวงรู้สึกหดหู่มากในการใช้ชีวิตในนั้นในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตในนั้นข้าพเจ้าก็มีความคิดต่างๆนานาในการอยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็เริ่มปรับตัวเองเริ่มยอมที่จะเรียนรู้นู่นนี่เข้ามาในการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนะคะก็มีสื่อคริสเตียนเข้ามาหลายๆที่แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่มีใจเปิดให้กับกลุ่มไหนเลยนะคะจนวันหนึ่งข้าพเจ้าก็ถูกย้ายเรือนจำไปอยู่ที่ธัญบุรีนะคะเมื่อเหลือครึ่งโทษ ตอนที่ข้าพเจ้าไปอยู่ในธัญบุรีข้าพเจ้าก็เจอกลุ่มคริสเตียนกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปประกาศนะคะเป็นของพันธกิจเรือนจำสมัยที่ยังอยู่สุทธิสารเนาะทีนี้ก็ได้เข้ามาคุยแหละแต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่เปิดใจอยู่ดีนะคะตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนอกจากตัวเองนะคะก็วันหนึ่งข้าพเจ้าก็พ้นโทษออกมานะคะใช้เวลาอยู่ในนั้นสี่ปีแปดเดือนข้าพเจ้าก็ ทำดีเพื่อลดโทษวันในนั้นได้สี่เดือนนะคะตัดสินโทษมาห้าปีนะ แต่ก็ถูกลดโทษไปเหลือสี่ปีแปดเดือนวันที่ข้าพเจ้าก็ก้าวออกมาหน้าประตูนะคะก็มีแม่มารับกับเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันแต่ข้าพเจ้าก็คิดผิดอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าก็เลือกไปกับเพื่อนนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าก็ปล่อยให้แม่ยืนร้องไห้อยู่หน้าเรือนจำข้าพเจ้าก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะก็ไม่ได้สนใจอะไรมากก็แค่บอกกับแม่ว่าไปพักผ่อนนะขอเวลาเดือนนึงเดี๋ยวจะกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ ในใจตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะคะข้าพเจ้าตามเพื่อนไป หลังจากตามเพื่อนไปนั้นน่ะ เราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนยังขายยาอยู่หรืออะไรข้าพเจ้าก็ไปอยู่บ้านที่เพื่อนเขาจำหน่ายยาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพอไปแล้วเอาพอเรามารู้ที่หลังว่าเขาขายยาอ่ะก็ไม่เป็นไรนะเรามาแค่พักผ่อนเราไม่ได้เสพ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะข้าพเจ้าออกมายังไม่ถึงสิบวันเลยก็โดนจับอีกครั้งหนึ่ง นะคะรอบนี้ก็คือยายาเยอะมากเพราะว่าบ้านนี้เป็นจำหน่ายใหญ่นะคะเป็นเอเย่นข้าพเจ้าก็ถูกจับเข้าไปกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะสองคนที่สน.ปัฐวิกรณ์ ตอนนั้นข้าพเจ้าก็ท้อใจมากเลยทุกข์ใจนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่พอดีเพื่อนที่มาเนี่ยที่มาติดด้วยกันเนี่ยน้องคนนั้นเขาเป็นคริสเตียนนะคะเขาบอกว่าพี่พี่โบพี่โบพี่โบลองอธิษฐานสิลองคุกเข่าอธิษฐานสิยังไงพระเจ้าจะช่วยได้ ในใจเราก็มีความขัดแย้งเนอะพระเจ้าจะช่วยอะไรได้ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าเวลานั้นเราไม่รู้จะพึ่งพาใครนะคะกำลังตัวเองก็ไม่ได้ญาติเราก็ไม่ไม่ได้สนใจเราเท่าที่ควรเพราะเขารู้ว่าเราดื้อนะคะ เราก็ยอมที่จะ พึ่งพระเจ้าโดยการที่เราก็บอกกับพระเจ้าว่าโอเคนะถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ย ขอพระเจ้าช่วยลูกหน่อย นะคะขอพระเจ้าช่วยที่จะให้เราได้รับการพ้นโทษจากตรงนี้ลูกไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะว่าเราเราแค่มาพักอาศัยบ้านเขาเองเพียงแต่ว่าเราต้องการพักผ่อนหลังจากที่เราอยู่ในนั้นมานานอะไรเงี้ย นะคะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็พูดแบบเนี้ยพูดเหมือนเป็นการต่อรองแต่ถ้าเราได้รับการปล่อยตัวจริงๆแล้วเนี่ยลูกจะไป หาพระเจ้าเลยนะจะไปเป็นคริสเตียนจะไปใช้ชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ยจะไม่ไปไหนอีกเลยนะ เราก็พูดแบบนั้นนะคะเข้าไปถึงไม่ถึงคืนนะคะที่ถูกจับไปในวันนั้นเจ้าของบ้านก็มามาตอนกลางคืนนะคะมาที่สน.ก็ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งมันมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์จริงๆเขาไม่จำเป็นจะต้องมามาช่วยเราหรือมาประกันตัวเรานะคะแต่เจ้าของบ้านเนี่ยไอ้น้องที่มารับเราเขาก็มาประกันตัวเรานะคะด้วยวงเงินของเขานะคะแต่ข้าวของในบ้านเขาคือถูกยึดหมดนะคะเพราะว่าเขาเจอยาเยอะมากเขาประกันตัวเรากับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะคะพอประกันเราออกไปปุ๊บสิ่งแรกที่เราไปคือเราก็ขี่มอไซค์ไปโบสถ์เลยนะคะไปมูลนิธิที่เขามา ประกาศกับเราแล้วก็ไปโบสถ์ที่นั่นแล้วเราก็บอกถึงเหตุที่เรามา นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าเปิดใจนะคะที่จะรับเชื่อนะคะแล้วข้าพเจ้าก็ใช้เวลาอยู่ที่มูลนิธิในการที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆปรับตัวเองนะคะที่มูลนิธิ บ้านพระพรก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหลายปีอยู่เหมือนกันค่ะก็แรกๆเข้าไปใครมาทำอะไรเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เต็มที่ยังไม่ได้มีการเปิดใจที่แบบจริงๆนะคะแต่ด้วยพระคุณและก็ความรักของพระเจ้าผ่านพี่น้องนะคะทำให้มันละลายพฤติกรรมภายในของเรา เอากำแพงที่ แข็งออกเอาความกระด้างออกไปนะคะให้เรากล้าที่จะเปิดใจรับ พระเยซูเข้ามาจริงๆนะคะข้าพเจ้าก็รับเชื่อแล้วก็มีแม่เลี้ยงมีพี่เลี้ยงเข้ามาช่วยดูแล take care เรานะคะข้าพเจ้าพ้นโทษปีสี่หกข้าพเจ้ารับเชื่อปีสี่เจ็ดนะคะนี่ก็เป็นเวลาจะยี่สิบปีแล้วที่ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าหลังชีวิตที่ เมื่อข้าพเจ้ามาเชื่อพระเจ้านะคะ ชีวิตเราก็ ไม่ใช่ว่าจะเดินโดยที่ไม่มีอุปสรรคนะคะแต่ข้าพเจ้าก็ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่าเมื่อข้าพเจ้าเลือกแล้วข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพระเจ้าจะนำข้าพเจ้าไปให้ถึงที่สุดในทางที่เราเดินเนี่ยทุกครั้งที่เรามีปัญหาเนี่ย เราก็หันมาที่จะพึ่งพาแต่พระเจ้าเราก็ทำให้เรารู้ว่าสันติสุขที่เราได้เนี่ยไม่เหมือนอย่างที่โลกให้จริงๆก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ทำให้เรามีวันนี้เพราะว่าข้าพเจ้าก็มีครอบครัวที่รักพระเจ้านะคะแล้วเราก็เป็นครอบครัวที่ปฏิบัติและรับใช้พระเจ้ามาตลอดตั้งแต่เรามาเป็นคริสเตียนนะคะทุกวันนี้เราก็ยังรับใช้พระเจ้าอยู่ทั้งนี้ก็หวังว่าคำพยานของ ข้าพเจ้าจะเป็นคำหนุนใจของคนทั่วไปนะคะอีกมากมายที่ ไม่รู้จะไปทางไหนแต่เราก็ยังหวังใจว่ามีทางนี้ทางเดียวที่ทำให้เราได้พบสันติสุขและความชื่นชมยินดีอย่างแท้จริงนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะ